สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสั่งส้าวมาใหม่ครับ 16 เมตร โอ้ย จะเป็นต่อไม้สูงพี่น้อง ตัวใดมันอยู่สูงมันผมก็สิใส่รุ่นนี้แหละพี่น้อง เราใส่มาให้อย่างดี ท่อประปา พี่น้อง 16 เมตร บ่ได้ขาดดีๆ อ่ะพี่น้องเอ้ย 16 เมตร โอ้ หนักพี่น้อง เอาเรื่องอยู่พี่น้องเอ้ย หนักตามปล่องเลยพี่น้อง มันหลายปล่อง นี่ครับพี่น้อง 16 เมตร ผมแกะให้เบิ่งครับพี่น้อง มันยาวปานใด โอ้ ว่าแต่10 เมตร 8 เมตรนี่ก็เหลือเฟือแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันบ่พอ เวลาไปเจอไม้สูงมันจั่งใดดอก คือจั่งมื้อนั้นผมไปเจอไม้ต้นแห้ง ไม้สามคุก 8 เมตร ผมใส่ได้แค่ครึ่งต้นไหมพี่น้อง มันอยู่ปลายพุ้นนะ มันบ่ลง ผมก็ต้องหาวิธีด้วย ก็สั่งมาแหละครับ หาวิธี 8 เมตร 10 เมตรมันก็บ่พอ 12 มันก็จั่งใดดอกพี่น้อง ก็เลยได้สั่งมาเลย สุดเลย สุดในส้าวนี่แหละ เอา 16 เมตรนี่แหละ ถอดออกสองปล่องมันก็เหลือ 14 เอาพี่น้อง เดี๋ยวผมแกะออกให้เบิ่งแป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัดคลิปเรียงส้าวเลย ส้าว เอา 16 เมตรครับพี่น้อง 16 เมตร รุ่นนี้สิบ่มีปลอกปลายเด้พี่น้อง มีแต่ปลอกอันแรก ปลอกปลายบ่มีทุกอัน บ่มี มีปลอกเหล็ก ปลอกสแตนเลส ปลอกมีเนียมบ่มีเลยพี่น้อง บ่มีจักอัน มีแต่อันแรก รุ่นนี้สำหรับผู้ใดอยากได้สูงก็รุ่นนี้แหละครับผม 16 เมตร นี่แหละครับ ส้าวที่ผมซื้อนำอาจารย์ท่านนี้แหละครับ อาจารย์ท่านใดสนใจก็ลองทักถามลาวเบิ่งครับ สอบถามลาวไปได้ เอาพี่น้อง ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ